สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับตอนที่ 4 แล้วนะครับของการมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอน และการจัดการศึกษาสำหรับเด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลครับโรงเรียนล่องแพวิทยาจากตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ที่ผ่านมาทุกท่านก็จะได้เห็นถึง การจัดการศึกษาที่มีความมุ่งมั่นให้กับนักเรียนด้วยมอตโต้ที่สำคัญของโรงเรียนนะครับท่านผอ.ได้วางไว้อยู่เมืองอยู่ป่าการศึกษาเสมอกันซึ่งที่ผ่านมาท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านโอกาสความปลอดภัยประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนวันนี้เราจะมาคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านผอ.สยามเรืองสุขใสว่าท่านมีแนวคิดยังไงท่านมีวิสัยทัศน์ในการทำงานยังไงท่านสามารถสร้างเครือข่ายสู่ความสำเร็จอย่างไรแล้วการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพที่อยู่ในท่ามกลางหุบเขา เช่นนี้เราสามารถทำงานตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรสวัสดีครับท่านผอ.ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ในโอกาสแรกอยากจะทราบ ท่านผอ.มีแนวคิดอย่างไร จากวันแรกที่ท่านได้รับการแต่งตั้งให้มาปฏิบัติภารกิจที่โรงเรียน ล่องแพวิทยาแห่งนี้
ผมได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนล่องแพวิทยาเมื่อปี 2550 นะครับย้อนหลังไป 15 ปีที่แล้วนะครับโดยในอดีตนั้นสภาพชุมชน อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารนะครับแล้วก็ ครัวเรือนของผู้ปกครองนักเรียนเรานะครับแล้วก็ชุมชน ยากจนนะครับ สภาพความเป็นอยู่ทั้งเรื่องของการกินอยู่นะครับเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้ เป็นภาพที่ติดลบเกือบทั้งหมดก็นำมาสู่คุณภาพของตัวเด็กที่ก็แย่ไปด้วยในเมื่อผู้ปกครองมีฐานะที่ไม่ดีนะครับไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการ มาพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เขาดีขึ้นกว่าเดิมครับ
แล้วในส่วนของกำลังใจของท่านผอ.เองท่านผอ.ได้ วางแผนในการทำงานหรือการให้กำลังใจการเสริมพลังตัวเองอย่างไรที่จะมาเริ่มทำงาน ในการที่เริ่มสร้างโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพทุกมิติแบบนี้โรงเรียนแห่งนี้ครับ
การเสริมพลังของเราเราใช้ผมมีความรู้สึกว่าเราเป็นครูครับเป็นครูที่มันเป็นหน้าที่โดยตรงที่จะต้องขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนนะครับ ว่าเราถูกฝึกมาให้เป็นครูนะครับที่ต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณนะครับต่อวิชาชีพต่อผู้เรียน
สิ่งนี้จะส่งผลต่อการที่เราสามารถสร้าง vision หรือว่าวิสัยทัศน์เดียวหรือว่าเป้าหมายเดียวร่วมกับคุณครูได้ง่ายขึ้นไหมครับในจุดที่ท่านแบกเอาวิญญาณของความเป็นครูมาทำงานในส่วนของโรงเรียนบ้านล่องแพแห่งนี้ครับ
ที่สำคัญการจะนำไปสู่การขับเคลื่อนแก้ปัญหาด้วยความร่วมมือของครูภายในโรงเรียนเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้อง แชร์ vision ให้เห็นเป้าหมายเดียวกันนะครับเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญว่าปัญหาที่พบเจอเนี่ยมันจะต้องถูกแก้ไขอย่างจริงจัง โดยอาศัยความร่วมมือของทีมภายในโรงเรียนเนี่ยเป็นอันดับแรกนะครับถ้าเขาเห็นปัญหาตรงเดียวกับเราเห็นเป้าหมายที่จะไปเหมือนกับเรามันก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะให้เขาเนี่ยทุ่มเทพลังกายพลังใจในการร่วมกันพัฒนาร่วมกับเรานะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กครับ เรื่องของภาคีเครือข่ายที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นสองลักษณะครับภาคีเครือข่ายภายใน นะครับภายในนั่นก็คือหมายถึงตัวบุคลากรครูเราเองกรรมการสถานศึกษาเองซึ่งพวกนี้เขามีกำลัง พอที่จะช่วยโรงเรียนได้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือในระดับหนึ่งนะครับจากบุคลากรเหล่านี้กับภาคีเครือข่ายภายนอกนะครับที่เป็นหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับที่เขา เห็นความสำคัญแล้วก็ตระหนักในปัญหาเรื่องของการต้องพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกันเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับทั้งในเรื่องของงบประมาณเรื่องของครุภัณฑ์เรื่องของวัสดุอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งเรื่องของบุคลากร ครับ
ในภาพของ หน่วยศึกษานิเทศนะคะ เมื่อสักครู่ได้ฟังท่านพูดถึงเครือข่าย มีเครือข่ายภายในและภายนอก ท่านแตะประเด็นว่าบุคลากรในสถานศึกษา มีส่วนสำคัญในการช่วยในการพัฒนาขับเคลื่อนนะคะ ขอ ทบทวนประเด็นเรื่องของการที่ท่านนำพาคณะบุคลากรทั้งคุณครูและก็บุคลากรส่วนอื่นขับเคลื่อนงานวิชาการโดยเฉพาะเรื่องของการ นิเทศภายในท่านมีระบบการนิเทศกำกับติดตามงานวิชาการ ที่ชัดเจนหรือว่าประสบความสำเร็จในระดับไหนขออนุญาตที่ขอรับฟังข้อเสนอของท่านผู้จัดการ
ครับเรื่องของ กระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษาเนี่ยนะครับเรากำหนดเป็นแผนปฏิบัติการไว้นะครับโดยทำเป็นแผนการนิเทศในหลายรูปแบบ การให้ได้ข้อมูลมาซึ่งการนิเทศเราใช้วิธีการเยี่ยมชั้นเรียนเพื่อ สอนในเรื่องครับติดตาม coaching training นะครับหรือ mentoring เข้าไปประกบช่วยประเภทลักษณะของชี้นำควบคุมกับอีกลักษณะหนึ่งคือประเภทชี้นำแต่ไม่ควบคุมก็จะใช้กับน้องๆที่พอจะมีประสบการณ์สูงขึ้นมาบ้างแล้วนะครับที่ใช้หลักการในการนิเทศ ส่วนวิธีการที่ใช้ในการนิเทศเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีการ อยู่กับ4ประเภทฮะประเภทที่1ก็คือการ สอนงานนะครับหรือ coaching นะครับ ประเภทที่2เราใช้ training คือฝึกงานนะครับ ลักษณะที่3เราใช้พี่เลี้ยงระบบพี่เลี้ยงเข้าไปประกบติด นะครับแล้วที่สำคัญคือ PLC ครับซึ่ง เราเชื่อว่าในตัวบุคคลเนี่ยมันมีองค์ความรู้ที่อยู่ในตัวอยู่ เราใช้ PLC มันเป็นตัวขุดคุ้ย ความรู้ที่อยู่ภายในเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแล้วนำไปสู่กระบวนการพัฒนาการศึกษาครับ
ด้วยบริบทของโรงเรียนเนี่ยเป็นพื้นที่กันดารห่างไกลอยู่หุบเขากว่าจะเดินทางมาก็ลำบากมากนะครับ แล้วก็ทราบว่าผอ.อยู่ที่นี่ตั้ง 15 ปี อะไรทำให้ผอ.ยังอยู่ที่นี่ แล้วเราก็ได้ยินจากทางพื้นล่างนะว่าท่านผอ.เนี่ย ถามว่าทำไมเราจึงต้องมาโรงเรียนนี้เขาบอกคำเดียวว่า เพราะว่ามีผอ.สยามอยู่ ผมอยากจะให้ผอ.ช่วยอธิบายหน่อยว่า ทำไมทุกคนจึงเชื่อมั่นแล้วก็อยาก หรือว่าสะท้อนว่าปัจจัยความสำเร็จคือตัวผอ.มีหลักคิดหรือหลักการทำงานยังไง
สิ่งหนึ่งที่ผมยึดก็คือในการทำงานคือผมยึดหลักธรรมาภิบาล เรื่องของหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมนะครับหลักความรับผิดชอบหลักความคุ้มค่า มันทำให้เรารู้สึกว่าภาระหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติงานในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยมันจะต้องเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ อีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญที่ผมอยู่มานานก็คือ ตัวเด็กครับตัวเด็กที่นี่ ขาดโอกาสนะครับถ้าเราได้ช่วยกันเติมเต็มโอกาสที่เขาขาดเนี่ยนะครับ เขาก็จะสามารถเป็นบุคคลที่สมบูรณ์เต็มตัวเหมือนกับเด็กในเมืองได้นะครับผมเลยคิดว่า ถ้าผมเปรียบตัวเองเหมือนเทียนไขสักแท่งหนึ่งเนี่ย พอผมไปตั้งอยู่ในเมืองผมก็มีแสงสว่างได้ไม่มากแต่ถ้าเอาผมมาตั้งอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารที่เขาไม่มีแสงไฟเลยเนี่ยผมว่าผมมีคุณค่ามากกว่าไปอยู่ในเมืองครับ
ครับ
ครับ
สิ่งที่ผมได้คุยท่านผอ.นอกรอบเนี่ยผมเห็นเลยว่าสิ่งที่เราเห็นโรงเรียนเจริญก้าวหน้าทุกวันนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าความศรัทธาความเชื่อมั่น ที่ท่านผอ.ได้ลงมือทำให้สังคมเห็นนะครับไม่ใช่เพียงคนในชุมชนในรอบข้างผู้ปกครองที่เชื่อมั่นแล้วเนี่ยยังมีหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐเอกชนประชาสังคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งในประเทศและ ต่างประเทศนะครับที่เข้ามาหนุนให้โรงเรียนดำเนินการสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าก็คงจะเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีสำหรับโรงเรียนต่างๆที่ว่าหากเราจะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานใดจากใครเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าสร้างแล้วก็ทำให้เห็นเป็นแบบอย่างแล้วก็ความศรัทธาความเชื่อมั่นของทุกคนจะเข้ามาแล้วก็สิ่งเหล่านี้คือผลงานเชิงประจักษ์ที่พวกเรามาวันนี้ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนก็ขอบคุณท่านผอ.สยามอย่างมากนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับการศึกษาของประเทศเราครับขอบคุณครับ
โรงเรียนล่องแพวิทยานะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นถึงการดำเนินการทั้งผอ.โรงเรียนทั้งชุมชนทั้งคุณครูทั้งทีมงานรวมทั้งฝ่ายสนับสนุนทั้งหมดนะคะที่ได้ร่วมกันดำเนินการและภายใต้ร่มพระบารมีขององค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ทำให้โรงเรียนนี้มีเป้าหมายในการดำเนินการตามความสำเร็จลงสู่นักเรียนได้อย่างดีเยี่ยม เป็นตัวอย่างของโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารที่อยู่ที่สูง แต่สามารถทำให้การศึกษามีคุณภาพ มีการจัดการเรียนการสอนที่ไม่แพ้ที่ใด แล้วก็รวมทั้งการจัดการระบบต่างๆ ที่ชี้ให้เห็นว่าการพัฒนาเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง และชี้ให้เห็นสิ่งที่เรากำลังพูดว่า ไม่ว่าจะเป็นที่ใด สพฐ.จะสามารถจัดสรร อุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งบุคลากรที่มีคุณภาพ และรวมทั้งคุณครูที่อยู่ที่นี่ สร้างคุณภาพให้เด็กในทุกๆโอกาสในทุกๆที่ได้อย่างดีเยี่ยม เป็นตัวอย่างที่ดีที่โรงเรียนนี้ค่ะ วันนี้นำทีม 5 สำนักนะคะ วันทีมเข้ามาดู แล้วพบว่าสิ่งที่จะต้องเติมเต็มที่นี่แทบจะไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเรามีบุคลากรที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์แล้วก็รวมทั้งเป็นที่รวมของบุคลากรที่เห็นถึงเด็กเต็มที่เต็มกำลังเลยค่ะนะคะล่องแพวิทยาค่ะ ไปแล้วนะเด็กๆ
อยู่เมื่ออยู่ป่าการศึกษาเสมอกัน เย้